เรื่องที่สองครับ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้ออกมา ให้ข่าวนะครับแล้วแนะประชาชน ว่า ยี่สิบแปด เขต แปด จังหวัดในภาคใต้ ถ้าไร้ผู้สมัครสส ขอให้ประชาชนเนี่ย ฟ้องศาลเพื่อให้เลือกตั้งเป็นโมฆะ ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ผมเองเนี่ย ได้เห็นข่าวถ้าเป็นจริงอย่างนี้ก็ตกใจ ว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ได้แสดงท่าแท้ ออกมาให้ประชาชนเห็นแล้วว่า คุณอภิสิทธิ์กับสมาชิกประชาธิปัตย์ที่บอยคอตการเลือกตั้ง ได้แสดงเป้าหมายแล้วว่า ต้องน่าจะต้องการให้การเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะ ก่อนหน้านี้ก็ไปทำหน้าที่ในฐานะพรรคการเมือง ที่ควรจะเป็น ตัวแทนประชาชนในการลงสมัครแต่กลับบอยคอตการเลือกตั้ง และที่สำคัญนะครับ คุณอภิสิทธิ์ในฐานะหัวหน้าพรรคเอง รวมถึงแกนนำพรรคน่าจะรู้เห็น และที่สำคัญน่าจะรู้เห็นเป็นใจ ให้กับสมาชิกพรรคอย่างนายสุเทพกับพวกในการปลุกระดม ประชาชน รวมถึงขัดขวางการเลือกตั้งครั้งนี้ ทั้งที่นายสุเทพเนี่ยโดนข้อหากบฏไปแล้ว ศาลอาญาออกหมายจับไปแล้ว และสมาชิก ของกลุ่มกปสที่เป็นอดีตสสประชาธิปัตย์หลายท่าน อย่างน้อยแปดท่าน กรมสอบสวนคดีพิเศษกำลังดำเนินการและกำลังขอออกหมายจับ คนเป็นอดีตนายกนะครับ อ่านรัฐธรรมนูญอ่านรัฐธรรมนูญรู้ ดูรัฐธรรมนูญเป็น ซึ่งรัฐธรรมนูญก็กำหนดให้ประชาชนไปเลือกตั้ง ใช้สิทธิ์ ใช้เสียง เพราะอำนาจเป็นของประชาชนแต่สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ รวมถึงสมาชิก พรรคประชาธิปัตย์เอง ไม่เคารพอำนาจของประชาชน แล้วกลับ น่าจะรู้เห็นเป็นใจ ในการให้สมาชิกเนี่ยบอยคอตการเลือกตั้งแล้ว แล้วก็น่าจะรู้เห็นเป็นใจให้สมาชิกเนี่ย ขัดขวางการเลือกตั้งเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะโดยไม่เคารพ สิทธิของพี่น้อง ชาวภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง รวมถึง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครบางส่วนภาคใต้บางส่วน ที่เขาต้องการไปใช้สิทธิ์ ผมมองว่าเรื่องนี้ที่คุณอภิสิทธิ์ได้ออกมาชี้แนะประชาชนว่าให้ฟ้องศาล โดยอ้างว่าไม่มีผู้สมัครในภาคใต้ทั้งข้อเท็จจริงแล้วมีผู้สมัครแต่ถูกขัดขวาง จากนายสุเทพกับพวกที่เป็นสมาชิก ประชาธิปัตย์ และที่สำคัญส่วนใหญ่ก็เป็น แกนนำและเป็นกลุ่มสนับสนุน นายสุเทพและสมาชิกการเมืองทั้งนั้น เรื่องนี้ผมถือว่าเป็นกราบาปของประชาธิปไตย ขอให้ประชาชนคนไทยได้จดจำ ว่าวันนี้มีสมาชิก รวมหัวคะแนนของนักการเมือง ได้ปลุกระดมประชาชน ไปปิดล้อม ศูนย์ไปรษณีย์ ที่จำที่จะแจกจ่ายบัตรเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์รวมถึงไปปิด ล้อมกกต.จังหวัด ในภาคใต้หลายจังหวัดเช่นกระบี่เช่น ชุมพร นครศรีธรรมราชรวมถึงจะไปปิดล้อม สถานที่ที่จะจัดการเลือกตั้ง ซึ่งผมมองว่ากลุ่มการเมืองเหล่านี้ มือไม่พายแล้วเอาเท้าราน้ำ และที่สำคัญนะครับ ผมขอเรียกร้องประชาชนทั้งประเทศว่า สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ ชี้แนะ โดยเฉพาะ การเลือกตั้งในยี่สิบแปดเขต ในแปดจังหวัดภาคใต้ เมื่อไม่มีผู้สมัครสสเขตอาจจะร้องให้เป็นโมฆะ ผมอยากเรียกร้องประชาชนนะครับรวมทั้งผู้สมัครทุกพรรคด้วยและพรรคการเมืองต่างๆ ถ้ามีการเลือกตั้งและถูกร้องให้เป็นโมฆะขอให้ฟ้องทั้งอาญาและแพ่ง กับนายอภิสิทธิ์นายสุเทพ ซึ่งเรื่องนี้ผมได้รวบรวมหลักฐานแล้วครับ รวมถึงแกนนำอื่นๆนะครับ จะยื่นยุบพรรคประชาธิปัตย์ รอเอกสารหลักฐานอีกชุดเดียวครับคือการขัดขวางการเลือกตั้ง ในวันที่สองกุมภาพันธ์ ยื่นวันที่สาม กุมภาพันธ์ สิบโมงเช้าที่กกต.ให้นายทะเบียนพรรคการเมืองดำเนินการยุบพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ผมเรียกร้องประชาชนทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า ถ้ามีการ ร้องเพื่อการเลือกตั้งเป็นโมฆะ สิทธิเสียงของพี่น้องประชาชนหกสิบแปดจังหวัด ที่ไม่มีปัญหาเลย ผู้ใช้สิทธิ์สี่สิบแปดล้านนะครับ ต้องออกมาฟ้อง คนที่ปลุกระดม ให้มีการขัดขวางคือนายสุเทพกับพวก รวมถึงฟ้องนายอภิสิทธิ์และสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่บอยคอตการเลือกตั้ง และน่าจะสร้างปัญหาซ้ำเติมปัญหาขณะนี้รวมถึงสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์และผู้สนับสนุนสมา ที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่ไปขัดขวางเรื่องนี้ครับ